มีหลายคนถามลุงว่า ลุงทำใจได้ยังไง ลุงอยู่ต่อมาได้ยังไง ยากไหม ลุงตอบตรงนี้เลยนะ ยากครับ ยากที่เราจะก้าวข้ามความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยอย่างมากมาย จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากคนปกติทั่วๆไปกลายเป็นคนพิการ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้นะ เราทำได้อยู่ ฟังลุงนะ ทุกคนเกิดมาเนี่ย เกิดมาพร้อมกับความทุกข์และก็ความสุข แต่สิ่งที่ทุกคนต้องการเนี่ย ก็คือความสุขของวันนี้ แต่มันก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยนะ ที่หลงทาง หลงคิดว่าความสุขเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับวันนี้ มันไปอยู่กับวันพรุ่งนี้ แล้วก็เมื่อวานหรือว่าอดีตที่มันผ่านมาแล้ว เรียกร้องโหยหา อยากให้สิ่งที่มันผ่านไปเนี่ย มันกลับมา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไง ส่วนตัวลุงเองเนี่ย ถ้าเกิดถามว่าทำใจได้ไหม ลุงไม่ได้ทำใจได้ หรือทำใจไม่ได้นะ แต่ลุงเลือกที่จะอยู่กับวันนี้ ทำวันนี้ให้มันมีความสุขที่สุด สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิตที่มันเป็นแบบนี้ ให้มีคุณค่ามากที่สุด ให้โลกของวันนี้มันน่าอยู่มากที่สุด ฟังลุงนะ คุณก็เหมือนกันครับ อยากให้คุณอยู่กับสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็วันนี้ ให้มันมีความสุขที่สุด เชื่อลุง